สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะนำวิดีโอมาฝากกันนะคะสำหรับเงินชราภาพนะคะ เดี๋ยวเราจะไปฟังกันนะคะ
จากสภาพปัญหาที่สำนักงานประกันสังคมรับข้อร้องเรียนมาจากผู้ใช้แรงงานนะคะคือผู้ประกันตนของเรายื่นข้อเรียกร้องมาสามขอตามที่เป็นข่าวมานะคะทางสำนักงานประกันสังคมไม่ได้นิ่งนอนใจเลยนะคะเราตั้งคณะทำงานเพื่อจะพิจารณาแก้ไข ให้เป็นไปตาม ที่ที่ต้องการว่าขอมาสามขอนะคะคือขอเลือก ขอคืนขอกู้แล้วก็ทางเราก็บอกว่าตามระเบียบของกฎหมายพรบประกันสังคมเราเนี่ยเรากำหนดไว้ว่าการจ่ายบำเหน็จบำนาญมีเงื่อนไขว่าถ้าส่งครบหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนต้องรับเป็นบำนาญเท่านั้นอันนั้นคือกฎหมายกำหนดไว้จากสภาพเศรษฐกิจ ของ หลายประเทศของโลกว่างั้นเถอะนะคะทำให้ผู้ประกันตนอยากจะเรียกร้องขอเลือกเพราะว่าจริงๆแล้วบำเหน็จบำนาญมีเงื่อนไขว่าถ้าถ้าส่งครบหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนอายุห้าสิบห้าปี ต้องออกจากการเป็นผู้ประกันตนจะได้รับบำนาญชราภาพแต่ถ้าส่งไม่ครบหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนอายุห้าสิบห้าปีแล้วออกจากการเป็นผู้ประกันตนจะได้รับเป็นบำเหน็จคือเงินก้อนแล้วเงินก้อนนี้ก็แยกเป็นสองอย่างก็คือถ้าส่งไม่ครบสิบสองเดือนได้รับส่วนของตัวเองคืนไปทั้งหมดถ้าส่งครบสิบสองเดือนบวกส่วนของบวกบวกส่วนเงินสมทบของนายจ้างเข้าไปด้วยแล้วก็เป็นดอกผลเข้าไปด้วยนะคะถ้าสิบสองเดือนถ้าไม่ครบหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนก็รับเป็นเงินก้อนไปเลยหลังจากออกจากงานการคือมีเงื่อนไขแค่นี้เองก็คือหนึ่งต้องส่งเงินสมทบครบหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนสองอาจจะต้องออกจากการเป็นผู้ประกันตนสามอายุห้าสิบห้าปีบริบูรณ์อันนี้คือเงื่อนไขของการรับบำเหน็จบำนาญชราภาพนะคะ จริงๆเขาขอมาคือเขาขอเลือกเลือกว่ารับบำเหน็จหรือบำนาญเราไม่ได้กำหนดให้แต่กฎหมายกำหนดไว้ก็คือตายตัวแล้วว่าบำเหน็จแบบไหนบำนาญแบบไหนนะคะแต่การที่ผู้ประกันตนขอมาเขาบอกว่าเขาส่งครบหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนแต่เขาอยากจะขอเลือกว่ารับเป็นบำเหน็จได้ไหมอันนี้คือเจตนารมณ์ของผู้ประกันตนบางคนที่อยากรับเขาบอกว่าเขาจำเป็นที่จะเอาเงินไปลงทุนในช่วงที่ออกจากงานอายุครบห้าสิบห้าปีเขาก็แต่เขาส่งเงินสมทบมาหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนแล้วตามตามเงื่อนไขของพรบเดิมก็คือต้องจ่ายเป็นบำนาญเท่านั้นเพราะฉะนั้นตรงนี้เขาเลยขอเลือกได้ไหมอันนี้คือการขอเลือกข้อแรกนะคะส่วนขอกู้ขอกู้คือเขาบอกว่าอย่างนั้นขอเอาเงินอ่ะขอเงินที่เป็นบำนาญชราภาพของเขาเนี่ยเงินก้อนที่เขาส่งมาเนี่ยไปค้ำประกันเงินกู้กับธนาคารหรือสถาบันการเงินได้หรือไม่นะคะอันนี้ก็เขาขอมาขอกู้นะคะส่วนการขอคืนก็คือขอคืนบางส่วนอาจจะแบบยังไม่ออกจากงานแล้วมีความเดือดร้อนขอคืนได้ไหมไอ้ขอบางส่วนได้ไหมขอคืนบางส่วนว่าสมมติว่ามีเงินก้อนอยู่สักประมาณหนึ่งแสนบาทขอคืนสักสามหมื่นก่อนได้ไหมอย่างเงี้ยนะคะอันนี้คือข้อเรียกร้องของ ผู้ประกันตนมาซึ่งทางเราก็ได้ทำคู่ขนานไปทั้งทำเป็น ตั้งคณะทำงานนะคะแล้วก็เสนอ อนุกรรมการของ อนุกรรมการศึกษาเรื่องนี้ว่า ว่า ความเป็นไปได้จะเป็นไปทางไหนมากกว่ากัน หรือเป็นไปทั้งสามทางนะคะ แล้วเราก็เสนอไปที่ คณะกรรมการของกฎหมายของกระทรวงนะคะ แล้วเราก็ทำคู่ขนานไปโดยการทำประชาพิจารณ์นะคะ การทำประชาพิจารณ์เนี่ยเป็นกฎซึ่งบังคับเลยว่าต้องทำประชาพิจารณ์แล้วก็มีการ เราจะจัดประชาพิจารณ์ทั้งของกฤษฎีกาทั้งของเว็บไซต์ของสำนักงานประกันสังคม และการส่งแบบสอบถาม และการจัดประชุม อันนี้คือการทำประชาพิจารณ์ครบทุกช่องทาง ให้ผู้ประกันตนมีสิทธิ์ที่จะเลือก มีสิทธิ์ที่จะออกความคิดเห็น แล้วเราก็จะเอา ข้อมูลทั้งหมดมาวิเคราะห์ในการทำงานว่าจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไปทางไหนที่ดีที่สุด แล้วก็ผู้ประกันตนได้ผลประโยชน์มากที่สุด แล้วกองทุนสามารถ มีเสถียรภาพที่สุดค่ะเราก็อาจจะทำทุกช่องทางแต่ที่ให้มันต้องถูกต้องตามกฎหมายนะคะ ก็คือต้องมีการทำประชาพิจารณ์เพราะว่าผู้ประกันตนไม่ได้ต้องการแบบนี้ทุกคนอาจจะไม่พอใจอย่างนี้ทุกคนแบบเราได้รับบำนาญเราก็ดีอยู่แล้วเพราะทุกคนทุกวันนี้อายุตั้งเจ็ดสิบแปดสิบก็ยังอยู่ประกันสังคมยังจ่ายให้อยู่ทุกเดือนทุกเดือนโอนเงินเข้าบัญชีให้ทุกเดือนแถมได้รับกรณีของ รัฐบาลจ่ายให้อีกสำหรับผู้สูงอายุได้รับสองทางอย่างเงี้ยค่ะเขาก็พอใจนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องให้ความเป็นธรรมสำหรับผู้ประกันตนมากที่สุดที่เราจะต้องทำประชาพิจารณ์เพราะฉะนั้นเราก็ขอเชิญชวนให้ผู้ประกันตนหรือนายจ้างหรือผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะเข้าไปแสดงความคิดเห็นในแบบสอบถามของเราหรือในเว็บไซต์ของกฤษฎีกาและเว็บไซต์ของสำนักงานประกันสังคมนะคะตามที่เราประชาสัมพันธ์ออกไปตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สามสิบเมษายนขอความกรุณา ลงมาแสดงความคิดเห็นกันเยอะๆเพื่อเราจะได้นำข้อมูลของท่านมาประมวลผลแล้วก็ ตัดสินใจในการช่วยเหลือผู้ประกันตนที่มีความเดือดร้อนในช่วงนี้ค่ะ
ค่ะ ถ้าใครฟังข้อมูลจบแล้วนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องที่มีประกันสังคมทุกท่านนะคะ ทั้งรับบำเหน็จและบำนาญนะคะ เข้าไปลงชื่อทำประชาพิจารณ์นะคะ เพื่อที่จะเลือกว่าเราจะรับบำเหน็จหรือบำนาญหรือขอกู้นะคะ หรือจะขอคืนเงินเป็นบางส่วนนะคะ ก็ให้เราเข้าไป ลงชื่อทำประชาพิจารณ์กันเยอะๆนะคะ คลิปหน้าเดี๋ยวจะทำ วิธีการ เข้าไปลงชื่อทำประชาพิจารณ์เลือกบำเหน็จหรือบำนาญหรือว่าเลือกขอคืนแล้วก็ขอกู้ให้ดูนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ กดกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารในคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมและรับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ